ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TuckBhahol นะครับ EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูของ 10 อย่างที่ผมขาดไม่ได้ ของชิ้นแรกนี้ก็คือลำโพงบลูทูธของ Bowers & Wilkins T7 ผมได้มาตอนที่ซื้อรถ BM แล้วเขาแถมมาให้ <laughs> คือแทนที่จะได้ iPhone นะดันได้ลำโพงมาแทน ก็ลำโพงตัวนี้มันอยู่กับผมในทุกๆวันในตอนอาบน้ำคือผมเอาลำโพงเข้าไปอาบน้ำด้วย คือมันอยู่ข้างนอกกันแหละลำโพงตัวนี้มันพิเศษกว่าลำโพงรุ่นอื่นตรงที่เสียงมันดีมากๆ ถ้าเทียบกับลำโพงใน rate ราคารุ่นเดียวกันนะผมก็เลยติดใจแล้วก็ใช้มันมานานแล้วพอสมควร ปกติมันจะพังไปแล้วล่ะแต่รุ่นนี้มันอยู่กับผมมานานแล้วน่าจะมี 3-4 ปีแล้วมันก็ยังไม่พังเลย ก็เลยเป็นหนึ่งในของสิ่งหนึ่งที่ผมขาดไม่ได้ครับ มาสู่ item ชิ้นที่ 2 นะครับ ก็คือแว่นดำจาก Oliver Peoples คือยี่ห้อนี้ผมต้องเกริ่นที่มาทำไมผมซื้อยี่ห้อนี้ก่อน เพราะว่าเนื่องมาจากผมได้ดูหนังเรื่อง American Psycho แล้วมันพูดถึงยี่ห้อนี้ Oliver Peoples ที่พระเอกเขาใส่ Christian Bale แล้วมันเท่ดีผมก็เลยไปซื้อตามมา แล้วพอดีผมได้มีโอกาสไปที่ซานฟรานซิสโกอเมริกา แล้วทีนี้ผมก็ได้ไปเข้า shop เขามาแหละ ก็เลยเห็นแล้วก็อะไรเอาซะหน่อยวะ แล้วก็ผมคิดว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยด้วยความที่เลนส์นี้มันเป็นสีดำนะผู้ชายทุกคนควรจะมีเลนส์สีดำไว้ครอบครองสักอันหนึ่งก็เลยซื้อมา แต่ว่าผมว่าอันนี้มันก็ไม่ค่อยเข้ากับรูปหน้าผมสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็พอไปได้อยู่ แต่มันใส่สบายตามากนะเวลาขับรถ ส่วนอันที่ 2 เป็นของ Thom Browne ครับ อันนี้เป็นแว่นตาโปรดของผมเลย ด้วยความที่วัสดุมันเบามากทำมาจากพลาสติกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่สายมันดูรับกับรูปหน้าผมดี อันนี้มันพอดีเป๊ะเลย ชอบมาก สิ่งต่อมาที่ผมขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำหอมนะ ผมเป็นแฟนตัวยงของน้ำหอมพอสมควรเลยแหละ แต่ว่าตัวนี้คือตัวโปรดของผม ก็คือ Byredo Blanche คือ Byredo Blanche เนี่ยถ้าจะให้บรรยายเนี่ยผมว่ามันให้ความรู้สึกของความสะอาด มันเป็นกลิ่นยูนิเซ็กกันนะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงฉีดได้หมด ก็คือกลิ่นตัว top note ของมันนะมันก็จะเป็นเหมือนเป็นตัวเป็น rose แล้วทีเนี้ย ถ้าลองดมดูดีๆเนี่ยมันจะให้เหมือนเป็นแบบ look อารมณ์แบบเราทำงานแล้วแบบเราใส่ชุดขาวออกไปตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยแต่กลิ่นน่ะข้อเสียของ Byredo ตัวนี้ก็คือกลิ่นมันไม่ติดทนนานน่าจะอยู่ได้สักประมาณไม่น่าเกิน 4 ชั่วโมงอะครับแต่แนะนำใครเป็นแฟนของ Byredo ตัวนี้ทุกคนต้องควรมีเป็นหนึ่งในตัวโปรดของผมเลย ต่อมาตัวน้ำหอมตัวที่ 2 ก็คือ Le Labo SANTAL 33 ก็คือตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวดังของยี่ห้อเขาเลยแหละน้ำหอมยี่ห้อนี้มาจากฝั่งประเทศอเมริกานะครับผมไอตัวรหัส 33 เนี่ยหรือ 33 เนี่ยมันคือหมายถึงตัวเลขของส่วนผสมทั้งหมดที่เขาได้ใส่ลงไปในบรรจุในขวดขวดนี้ ตัวขวดขวดนี้เนี่ยกลิ่นค่อนข้างรุนแรงก็คือหมายถึงว่ากลิ่นติดทนนานอย่างต่ำน่าจะเป็น 10 ชั่วโมง แล้วกลิ่นเนี่ยค่อนข้างจะให้แบบ ให้กลิ่นแบบ woody แบบ กลิ่นหนังแล้วก็มีความ spicy นิดๆเหมาะกับผู้ชายนะผมว่าผู้หญิงไม่รู้จะชอบหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าผู้ชายใช้ได้แล้วมันดูกลิ่นแล้วก็มันเท่ดีนะเหมาะกับตอนกลางวันและตอนทั้งตอนกลางคืน ถ้าตอนกลางคืนน่ะจะเหมาะกับตอนไปเที่ยวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบซ่าๆแต่พวกนี้ทั้งหมดนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าค่อนข้างเป็น fair price เหมือนกัน ตัวที่ 3 ตัวนี้เป็น Tom Ford Private Blend ผมอธิบายกลิ่นนี้ไม่ถูกเพราะมันมีความผสมปนเปที่แบบแปลกๆ อีกอันนึงอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่มันเป็นกลิ่นยูนิเซ็กเหมือนกัน ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใช้ได้ดี คือจะให้บรรยายเป็นรูปภาพก็ลองนึกภาพว่าเราออกไปเที่ยวเป็นวันแบบวัน weekend อะไรอย่างเงี้ยวันสบายๆ ตอนกลางวันกลิ่นจะมีความเป็นวานิลานิดๆ creamy หน่อยๆ แต่ว่าไม่เหมาะกับตอนแบบตอนกลางคืนเท่าไหร่นะเพราะว่ากลิ่นมันไม่ได้รุนแรงมากมายไม่ได้ attractive อะไรขนาดนั้น แต่ผมว่าก็หอมอยู่ดีผมก็เลยซื้อมา ก็อันนี้มาถึงตัวสุดท้ายของผมผมเกือบลืมพูดไปก็คือ อันนี้เป็นน้ำหอมของ Frederic Malle Portrait of a Lady ก็คืออันนี้จะเป็นตัวดังของเขาเลยนะ ตัวที่ best seller ของเขาเลย ราคาค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน13,000กลิ่นเป็นยังไงเหรอ ผมว่าถ้าคนไม่ชอบกลิ่นเนี้ยก็จะเกลียดไปเลย เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างซับซ้อนและแรงมากๆ ฉีดทีเดียวก็น่าจะอยู่ไปทั้งวันได้เลย เพราะว่าขนาดรุ่นน้องผมเขาเอาไปฉีดเขายังบอกว่าขนาดอาบน้ำมาแล้วเนี่ยเขานึกว่าเขาอาบน้ำไม่สะอาดเพราะว่าอาบน้ำมาแล้วกลิ่นมันล้างไม่ออกเพราะยังติดอยู่เลย กลิ่นมันอารมณ์เหมือนธูปอะครับแบบธูปที่หอมอะอะไรประมาณนี้แต่มันให้ความเป็นเหมือนความเป็นผู้ใหญ่นะความมันมีความ classy อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมชอบนะโดยส่วนตัวผมก็เลยซื้อมา ตัวนี้จะเป็นครีมทาตาของผมก็คือ La Mer Eye The Eye Concentrate จะเป็นตัวใหม่ที่สุดนะ ตัวนี้มันแตกต่างกว่าตัวเก่าที่มันดูจากฝานะเพราะว่าถ้าตัวใหม่มันจะมีรอยกรีดที่ฝาทำไมผมเลือกใช้ตัวนี้ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นภูมิแพ้เนาะคนเป็นภูมิแพ้เนี่ยมันจะรอยคล้ำใต้ตา มันเกิดขึ้นได้ง่าย 2 ผมเป็นคนนอนดึกด้วย แล้วก็3เนี่ยผมเป็นคนใช้ชีวิตที่ค่อนข้างหนัก และตัวนี้มันมาคอยมันมาเสริมเรียกว่าอะไรมันมาเป็นตัวช่วย buff ให้เราแบบให้เราดูมีแบบความชุ่มชื้นกับผิวรอบดวงตาได้ดีขึ้น คู่นี้ไม่พูดถึงไม่ได้ดูจากความสมบุกสมบันของมันแล้ว อันนี้เป็นรองเท้าแตะ Crocs สีขาว <laughs> คือผมเนี่ยจะเล่าประสบการณ์มันก่อน พอดีผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์คุยกับคนคนหนึ่งแล้วกัน แล้วทีเนี้ยเขาทำเป็นอาชีพหมอ เขาจะต้องแบบใส่รองเท้าที่มันเดินสบายสบายเนาะอยู่ในแบบในที่ทำอะไรของเขานะเขาเป็นหมอฟันแล้วกันเล่าให้ฟังเขาอยู่ในที่ทำฟันอะไรของเขาเนี่ยแหละเขาก็ต้องใช้รองเท้าที่แบบเดินสบงสบายแล้วทีเนี้ยผมก็ไม่ได้มีโอกาสคุยกับเขาก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยทำไมถึงเลือกใช้ยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ายี่ห้อนี้คนเขาเกลียดคนแบบไม่ค่อยชอบเยอะแต่มันใส่สบายจริงๆผมก็เลยเอาไปลองขอลองใส่ดูก็เลยกลายเป็นว่าติดใจ รู้สึกว่ามันก็ใช้ได้ดีนี่หว่าแต่ก่อนเราก็ไม่ชอบเลยยี่ห้อนี้มันดูเชย จนเราได้ไปลองซื้อลองได้เลือก ก็กลายเป็นว่ารองเท้าที่ไปกับเราทุกที่ทั้งออกไปซื้อของที่เซเว่นออกไปกินข้าวใกล้ๆบ้านบ้างอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ออกไปตามร้านอาหารก็ดูยังดูไม่เหมาะสมอยู่ดี ประมาณนั้นครับรองเท้าคู่นี้ก็อยู่กับผมมานานพอสมควรดูจากสภาพได้ เละเหมือนกัน กลับมาสู่รองเท้าอีกแบบหนึ่งละกัน ก็เป็นคู่นี้ผมเคยพูดไว้ใน EP 1 แล้วเกี่ยวกับรองเท้าของ Baudoin and Lange ก็คือรองเท้าคู่นี้จะเป็นรองเท้ากลับนะฮะแต่คู่นี้เป็นคู่สี navy คู่นี้ก็เป็นรองเท้าคู่ใจผมเหมือนกันใส่มาด้วยกันทั่วโลกแล้วที่ผมชอบคู่นี้โดยเฉพาะเป็นความพิเศษของมันก็คือว่าหนังของมันเนี่ยหนังมันดีมากๆ ดูจากสภาพได้ 3-4 ปีก็ยังไม่ได้แบบ เละเทะเละเป็นโจ๊กอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ยังพอใช้ได้อยู่ ต่อมาก็คือสมุดจดเห็นอย่างนี้ผมก็จดลงหนังสือเหมือนกัน ก็คือเรื่องราวที่มาก็คือหลังๆเนี่ยผมก็มีช่วงชีวิตที่มันก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ ผมก็เลยเลือกที่จะบันทึกเรื่องราวต่างๆเนี่ยไว้ลงในสมุดโน้ตเนาะไว้มีโอกาสผมก็จะจดลงบ้างทั้งเรื่องราวที่ดีและไม่ดี สมุดโน้ตสำหรับผมก็เหมือนถือซะว่ามันเหมือนชีวิตเราเนี่ยแหละว่าชีวิตมันก็มีทั้งที่มีขึ้นมีลง ในเรื่องราวดีๆอะไร ผมก็อยากเขียนจดจำไว้ ถ้าเรื่องไม่ดีเนี่ยผมจะเขียนไว้เป็นบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราจะว้าไปในเหตุการณ์นั้นเลย เราจะได้จำได้ว่าเหตุการณ์นั้นมันมีส่งผลต่ออะไรต่ออะไรเราบ้าง แล้วก็เราจะได้นำไปปรับเปลี่ยนมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ต่อมานี่อันนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เพราะพกทุกวันและใช้ทุกวันจริงๆ ที่นั่นก็คือ Kamillosan หรือที่พ่นปาก เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าปกติเวลาไปอยู่กับเพื่อนเนี่ยผมรับหน้าที่เป็นมือกีตาร์และร้องเพลงให้เพื่อน แล้วก็ในทุกๆวันที่ตื่นมาเนี่ยคนดื่มจะรู้ดีนะมันจะใช้เสียงเยอะ แล้วคอเนี่ยมันก็ต้องใช้พลังเสียงเยอะใช่ไหมแล้วตื่นมาผมชอบเป็นคนคอแห้งแล้วก็เสียงแหบและ Kamillosan เนี่ยอย่างที่ทุกคนเขาก็รู้กันดีอยู่แล้วแหละไม่ต้องบอกหรอกว่ามันจะทำให้คอมันชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ข้อดีของมันเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็ช่วยดับกลิ่นปากด้วยครับหนึ่งในเสื้อผ้าที่ผมขาดไม่ได้ก็คือเสื้อยืด ก็แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของVANILLINก็เป็นแบรนด์ของรุ่นพี่ผมเอง ก็คือมันมีความพิเศษกว่าเสื้อยืดอื่นๆที่ผมใส่เนาะก็คือเขาจะเลือกวัสดุพิเศษของผ้าเนี่ยที่มันดีกว่าอย่างอื่น เขามีบริการพิเศษก็คือเขาไปรับสั่งตัดให้มันพอดีกับตัวเรา ผมเชื่อว่าการสั่งตัดเนี่ยยังไงมันก็ทำให้เราดูดี เพราะว่ามันจะทำให้ fitting กับเข้ารูปกับเรา แล้วเวลาเราใส่เนี่ยมันจะมั่นใจมากกว่าที่สำคัญคือราคาไม่ได้แพงมากนั่นก็เลยนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่มันเป็นหนึ่งใน 10 Essential ของผม item ชิ้นสุดท้ายของผมนั่นก็คือกีตาร์โปร่ง คือกีตาร์โปร่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนไม่ได้เล่นกีตาร์ไฟฟ้าเท่าไหร่ก็เลยเลือกที่จะซื้อกีตาร์โปร่งส่วนตัวนี้เป็นของ Martin รุ่น X Series ก็คือเวลายามว่างเนี่ยผมก็จะหยิบกีตาร์มาเล่นไปเรื่อยเปื่อยอะแหละก็มันก็สนุกดีแต่ผมไม่ได้เล่นจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ มันก็ช่วยทำให้แบบมันเทาความเครียดได้ดีนะ ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องTuckBhaholด้วยสำหรับวันนี้ 10 Essential ของผมก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับผม